บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ
ใส่บักเอิกมาหยัง เอาบักเอิกมาหยัง
ฮอดยามเฮ็ดนา บักเคน บักอาด บักเซียงพิน กับบักแฟนตา มันก็ซอยกันลงไฮ่ลงนา
สิใส่คือสิบ่ใส่
เฮ็ดนาซอยกัน ก็พอมีกันอยู่ส่ำนี้ ผู้บ่าวไทบ้านอีหลีแต่ละคน
กล้องโคตรชัด
รักสัตว์ว่า
ปากคน ปาก
มันก็ไม่หมามันตัวไปเลย
ไป ฝานบักหุ่งเป็นบ่
<laughs>
ต้องไปยานมันปากมือบ่
โดน โดน โดนเข้าไป
เดี๋ยวมึงหนามัน
กลาง
หน้าผากกูหรอก
อ๋อ
ว่าเป็นคนดังนะ
หน่วย
รักสัตว์ว่า
ขึ้นมาบายเบิ่งมือค่ะ
ปากคน
มันสิปากมือเขา ปาก มือเขาสิปาก
มันก็ไม่หมามันตัวไปเลย
ใช่ค่ะ ไม่ไหวแล้ว อร่อยเด้อ หน่วยเดียวเด้อ
ไป ขนไปใต้ต้นมะขาม
โดน โดน โดนเข้าไป
เดี๋ยวมึงหนามัน กลางหน้าผากกูหรอก
อ่าฮะ
เทก็ไปเอาอันนั้น เทก็ไปเอาโคกกับสากกับซ้อน
ไป ไป นั่งกินกับกล้วย
คือได้บรรยากาศ
จึ้งบ่ โคตรจึ้งอ่ะ
ใส่แล้วไปเอาขวดของโคก
ไปเลย ไปเลย ยังจะได้กินเลย เอาตาม ได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ได้กินง่ายบ่เนาะตำบักหุ่ง
บ่มีบักนาวบ่วะ
ได้กินง่ายบ่เนาะตำบักหุ่ง
บ่มีบักนาว บักนาว
อยากได้บักนาว
ตำบักหุ่งบ่ใส่บักนาวบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาใส่
ขายอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวไปเอาบักนาวก่อน
เฮาปานคนถูกสาป มีบ้านเกิด แต่บ่พากันได้อยู่ ทั้งที่อีพ่ออีแม่มีผืนดินให้เฮ็ดให้อยู่กิน อีพ่ออีแม่คอยสอนเสมอว่า อยากให้ลูกตั้งใจเรียน จบมาเป็นเจ้าคนนายคน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พอฮอดเวลาของมัน ผู้บ่าวผู้สาวก็พลัดถิ่นฐานบ้านเกิด ออกไปเรียนไปเฮ็ดงาน ตามค่านิยมที่อีพ่ออีแม่บอก เพราะถ้าอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด บ่มีหม่องเรียนชื่อดัง บ่มีหน้าที่การงานหรู ค่าจ้างงานก็บ่หลาย คือจั่งกรุงเทพฯ กรุงไทย ค่านิยมแบบนี้มันเกิดขึ้นมาโดนแล้ว จนฮอดซุมื้อนี้ล่ะครับ บางคนขายที่ขายทาง จ่ายค่านายหน้าไปเฮ็ดงานเมืองนอก
เฮ้ย บ่บอก FC เลยว่าใส่อีหยังแน่
บ่
โอ้ ตาย
ไปพาเสียงรถ
เอาบักนาว
ก็ไปพาเสียง
โอ้ มันก็บ่มันตั๊ว
มันคือเขา เฮ็ดก็บอกว่า คือแบบสิมัน ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ปลาแดกลงไปหลายๆ
<laughs> ใส่เธอลงไปนำ
โอ้ย บอกเลยล่ะ ที่สุด
โคตรจึ้งเลยว่ะ บ่เป็นตาได้กินง่ายเว้ยเฮ้ย สิได้กินง่ายบ่เนี่ย
เขาคิดออกแล้ว บักอันนี้มันชื่อบักหยัง บักเอิก คิดออกแล้ว มันชื่อบักเอิก บักมีขน
บักเอิก
แม่น
เอิก เอิกหยัง
มีขน
เอิกร่องบ่ เอิกหยัง เอิกคน <laughs> เล่นไปทั่ว
อันนั้น
เป็นหยังเนาะ
รัก
พอแล้ว
บาปคน บาปครับ
เอาไม่หมามันสวบเลย
ชิมก่อน
เลือด
มันกลับมาอีก
โดน
แซ่บอยู่เลยเนาะ
เดี๋ยวมึงหนามัน กลางน้ำผักมึงหรอก
เอาถ่ายได้เอาถ่าย
อยู่
เบยทา
เอาเบิดมือ มื้อวานกินแต่ข้าวปุ้น ก็ได้กินข้าวอยู่มื้อวานได้กินลาบงัว
ตัวเขาเอากินเขาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ยังกินเนาะ กินน้ำเด้อ
เอาแบบนี้
อันนี้บ่จื้อ
เอา ไว้นี่เลย เอาจานมาให้
สิความแหละ อันนี้มันหนัก
กินมากับบ่ได้กิน น่าจะใช่ เหม็นแซลมอน
เอา แค่นี้กินน้ำ บางเนี่ยเขาเอิ้นหยังวะ
มาอะไร
มะระขี้นก
มามาละ
กินได้บ่เนี่ย
อืม
ใช้ช้อนเด้อ
บอกเขาไปใส่ซ้ำ เขาใส่มือ เขาคุยกัน คุยคำไว้
นี่แหน่ อืม โคตรขม
ก็คนจ้วนมันละ เขาเห็นอ้อมมา
ที่แรกว่าสิบอกให้ใส่บักถั่วนำ
เห็นอ้อมมาคือก็อ้อมเลย
ฮะ
คือก็อ้อมเลือดอ้อมเส้นเลือดนะ
อยู่ไส
วิสัยเขานี่นะเห็น อ้อมเนื้อใส่
บ่ได้กินนำจักเที่ย
เลือดนะ คือพ่อข้าเป็น
ไปใช่ไหมครับ
บางเขาเอง ผัก ผักแต่
อันนี้เขาเอิ้นหยังครับ นี่เบิ่ง
อืม
จบ
เจอไป
อ๋อคือบ่ใส่อั่นเกลือไอโอดีน อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็เข้มอยู่
ใส่น้ำปลาหลาย
<laughs> เริ่มข้าวสีลงหลอดลง กินข้าวแล้วสิได้ปวดท้องเนาะ อืม
กินนำบ่
มันมากองดากให้ฟังเบิ่งกินข้าวอยู่ บ่รู้จักความคัก